ลำเพลินไอดอลโชว์ลำเพลินไอดอลโชว์
สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 1กว่าๆนะครับ ผมก็หัวแต่เล่นช่วงคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ก็สิออกไปหาแนวกินตั่วบัดนี้ ตามคอนเซปต์เวลาดึกนะครับ พาไปหาย่างเบิ่งงาน แต่ว่าอยู่ที่นี่ดีนะครับ เพราะว่าเราออกมานี่สิเป็นเซเว่นเลย ผมถ่ายหว่างแลงนี่นะครับ ตอนแรกบ่รู้ว่ามันเป็นหยัง ทีนี้เลย ย่างออกมา อ๋อ มันเป็นเซเว่นนะครับ ก็เลยว่า เออ สะดวกดีอยู่หม้องนี้นะครับพี่น้อง เอา เอา เบิดคิวแล้วแหม <laughs> หน้างานทางใดน้อ อ๋อ อยู่ฝั่งพู้นนะครับ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งนะครับว่ามีอิหยังกินแหน่นะครับพี่น้อง เสร็จแล้วหาของกิน มื้อนี้คิดอยากกินส้มบักม่วงแหมครับ จักสิมีบ่น้อ อยากกินหยังส้มส้ม เพราะว่า อยู่โรงครัวเพิ่นมีบักขามอ่อนนะครับ ก็เลยว่าสิไปตำกินซั้นดอกเดะ ก็เลยว่าสิเอา บักม่วงนี่ไปนำใส่ คันมีแนวส้มอื่นก็เอาไปนำใส่จั่งซี้นะครับ เฮ็ดส้มกินกลางดึกกินก่อนนอน <laughs> ทีนี้ก็สิ แต่ว่ายังคิดอยู่ว่าสิเอาจั่งใดดี ว่าพี่น้องบางคนก็บอกว่าอยากเห็นน้องปายขึ้นฉากนะครับ ก็ถ้าผมบ่เผลอหลับก่อนเด้อพี่น้อง หรือว่าถ้าเกิดผมบ่หลับก่อนนะครับ ก็สิถ่ายน้องให้เบิ่งนะครับ ไปมาหลายบ้าน ไปมาหลายเหล่าหลายงาน ก็สิมีแต่แนวเก่าเก่าแนวเดิมเดิมนะครับ ก็จักสิกินอิหยัง เอาแต่ตามมื้อมันอยากนะครับ
เฮ้ย แม่นหยังล่ะ ข้อยก็บ่ทันเบิ่งคือกันเด้ ว้าย ว่าเกิดหยังขึ้น ผู้ใดเป็นหยังวะ ว่าแล้ว ว่าแล้ว ใครเป็นหยัง ไปอ่านบ่ โอ้ย หามือเอามานี่ โอ้ย
ตอนนี้เห็นแนวอยากแล้ว
4622 นะครับผม 3 ททบ หมาย 4929กทมไปย้ายรถด่วนรถด่วน thank you
อยากกินไส้กรอกอีสาน
ไปนั่งตรง
เสี่ยงกินอีกก็ได้
เสียง
แต่ว่าบ่เป็น มันจั่งใดล่ะ บางทีน้ำมันมันก็หลายโพดนะครับ
ขอเต้นจูน
นี่ไงบักม่วง
ทุ่มมา ทุ่มมา เป่าเขา
บักม่วงขายจั่งใดครับ บักม่วงเป็นลูกขายจั่งใดครับ
ขายค่ะลูกละ40 บาท
ลูกละ40 บาท
ใช้30 บาทจ้ะ30เอาปอกเปลือกไหม
อืม
เอาแบบนี้ไหม
ปอกก็ได้ครับ
คนคอยกะตามฟ้า เออ ต้อยนี่เด้อสิขอเป็นแค่กลาง ของพ่ออายให้ได้ไว้
อะไรค่ะ
และคนที่ฮักกันบ่ได้ เขามีไหม มันเจ็บหลาย
ได้บักม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกละ40 บาทก็ราคาก็แอบแพงอยู่แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ
บ่เพียงน้อย
ขนมจีบซาลาเปา
เมื่อนั้นละมาเป็นแฟนเราก็ของมันยังนาน้อยว่าตอนสักคอยตั้งใจตอนแม่มา มันเจ็บก็มาคนรักแต่ให้เขาเป็นแฟนของเราแล้วเด้อ อยู่ที่กันอยู่
เบิดแล้วนะครับก็บ่มีแนวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอวยไปซื้ออัน ไส้กรอก แล้วกันนะครับ ว่าสิบ่กินแล้วเด้อนี่พี่น้อง
เสียน้ำเมาชาเจ็บรัก แค่น้องรัก ก็ไม่มองเห็นเจอเป็นนกเล่น ก็เลยเจอ เพียงหน้าน้อยทำตัวเจ็บก็จะเป็นกลองยอม เพียงหน้าน้อย
ไม้ละ10ใช่ไหม
ฝากอีกหนึ่งนางเอกสาวไว้ในความเมตตาของแฟนๆ ปันปันกัลยา
เอาฟ้อนน้ำกันเลยค่ะ จากจะได้รับจดหมายเขียนจากไอ้ลำบากให้ถึงสาวฝากมากับเพื่อนห่างเก่าว่าจะไปได้ถึงใจสาวยาวคิดฮอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฝั่งไทย ไว้จะพาน้องไอ้มาจะส่งแต่สาวหลายใจจากเมื่อนั้นละคิดฮอดบ่ไหวแต่ก็ฟัง
เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ของกินมาแล้วนะครับ สรุปได้3อย่างนะครับ มีไส้กรอกไก่ย่างแล้วก็ บักม่วงนะครับ แต่ว่าแอบเคืองใจราคาบักม่วงอยู่เดะ <laughs> แต่ว่าก็ บ่เป็นหยัง ถือเป็นค่าปอกเปลือกไปนะครับ โดนโดนเทื่อสิได้กินดอกพี่น้อง โดนโดนเทื่อสิกินเทื่อ เพราะว่าเว้าพื้นว่าส้มนี่อันตรายแรงนะครับ เพราะว่าต้องเดินทางตลอดขึ้นรถตลอดแล้วแบบ อยู่เทิงรถจั่งซี้กินส้ม หรือว่าซั้นอยู่เทิงร้านใส่บอดี้สูทจั่งซี้นะครับ บ่สามารถที่สิถอดออกมาเข้าห้องน้ำได้ <laughs> มันรู้สึกแบบ อันตรายนะครับ เว้าเรื่องส้ม ก็ ห่างห่างนะครับ โดนโดนกินเทื่อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลงไว้ส่ำนี้นะครับ พามาเที่ยวเบิ่งหน้างานนะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ